บอลลูนมาแล้วนั่นขึ้นแล้ว เห็นไหม เห็นไหม ไปดูไหมดูใกล้ๆเปล่า
No, no, no.
โน ไปไหม
No.
คิม ไปทางนี้ ตอนนี้เฮากะมาอยู่กันที่อ่างานบอลลูนอีกครั้งหนึ่งเนาะเพราะว่าช่วงเช้านี้มีแดดนะคะ เดี๋ยวจะมาเบิ่งนะคะว่าเขาจะมีกิจกรรมหยังกันแน่ แต่ว่าตอนนี้เขาเจ้ากำลังตั้งของเด็กเล่นนะคะ ประมาณนี้เนาะคนกะยังบ่ทันได้ค่อยมีปานใดนะคะ บรรยากาศโดยรอบกะประมาณนี้เนาะ อันนี้เป็นหม่องเก่าที่เรามาเมื่อวานนะคะ มาเบิ่งกันใกล้ๆก่อนที่เขาจะขึ้นนะคะ ก่อนที่บอลลูนจะขึ้นเนาะ มื้อนี้บ่ค่อยมีลมนะคะ รู้สึกว่าลมจะนิ่งๆอยู่ เดี๋ยวมาเบิ่งกันนะคะ ว่าจะเป็นจั่งใดนะคะ เขาเจ้าขึ้นไปแล้วนะคะ มีคนนั่งอยู่ข้างบนบอลลูนคนหนึ่งเนาะ บัวบ่กล้าขึ้นเด้อย้านความสูงค่ะ อันนี้ข้างๆกันนะคะกำลังจะขึ้นคือกันนะคะกำลังสูบลมใส่เป่าลมใส่นะคะ เช้านี้แดดร้อนนะคะ แดดร้อนแรงเลย อือฮึ เห็นไหมลูก
Yes. And this one was ready, Mama.
อ่าฮะ นี่เรดดี้กำลังขึ้นไปลูกกำลังเขากำลังทำ
This one is ready, Mama.
อือฮึ
This one is ready now.
โอเค
This one is ready, Mama.
อือฮึ
That's not pushing up.
Yeah <laughs> ลม ลมมานะคะ กว่าที่เขาจะแบบว่าเฮ็ดให้บอลลูนขึ้นไปอ่าลอยอยู่บนฟ้าได้นี่ก็ยากมากๆเลยนะคะ มาเบิ่งเบื้องหน้าเบื้องหลังกันนะคะ เบิ่งแหน่ ต้องใช้คนใช้แรงอย่างขนาดเลยนะคะ แต่ว่าอันนี้เป็นอันใหญ่เลยนะคะนี่ อันเนี้ยเป็นอันใหญ่ยังบ่ทันเคยเห็นนะคะเมื่อวานน่ะเมื่อวานบ่เห็นนะคะ จริงๆแล้วมื้อนี้ตอนค่ำนะคะ เขาเจ้าจะมีการปล่อยบอลลูนนะคะ แล้วก็จะมีการอ่าจุดพลุตอนค่ำนะคะ ซึ่งก็ตอนนี้เขาเจ้าก็สังเกตการณ์อยู่ เพราะว่าข่าวบอกว่าตอนค่ำอะจะมีพายุมีฝนนะคะ ซึ่งก็จะเป็นอุปสรรคในการที่เราจะอ่าให้บอลลูนขึ้นนะคะ ประมาณนี้เนาะ แต่ในส่วนของอ่าที่จะให้เด็กน้อยเล่นนะคะ สไลเดอร์หรือกิจกรรมวาดรูปอ่าต่างๆนู่นนี่นั่นนะคะ เขาก็ยังจัดปกตินะคะ เพื่อให้เด็กน้อยมาเล่นนะคะ เป็นกิจกรรมของเด็กนะคะในมื้อนี้เนาะ ทุกๆกิจกรรมนะคะแล้วก็ของเล่นทุกอย่างนะคะ ที่ว่าจัดในมื้อนี้เนาะเขาเจ้าจะให้เด็กน้อยเล่นฟรีนะคะบ่มีการเสียเงินนะคะ ทุกอย่างค่ะ หลังจากที่เรานั่งเฝ้าสังเกตการณ์สักพักนะคะแล้วก็บอลลูนก็พยายามจะตกแต่งเตรียมตัวเพื่อจะขึ้นนะคะเมื่อฮอดเวลาตอนค่ำเนาะ ทีนี้เขาเจ้าก็มาประกาศนะคะ บอกว่าขอยกเลิกนะคะ กิจกรรมการปล่อยบอลลูนในมื้อนี้นะคะแล้วก็การจุดไฟอ่าจุดพลุนะคะ ในค่ำคืนนี้นะคะ ที่ว่ามีอ่าแสงสีเสียงนู่นนี่นั่นนะคะต่างๆนะคะ ในช่วงค่ำนะคะเขาเจ้าก็ยกเลิกทุกอย่างเนื่องจากว่าสถานการณ์บ่เอื้ออำนวยนะคะ เพราะว่าอ่าพระอาทิตย์ตกดินนะคะ อากาศค่ำนะคะ ลมก็เริ่มมานะคะก็เหมือนฝนจะตั้งเค้าจะตกนะคะ แล้วก็มีลมแรงนะคะ อากาศก็หนาวมากๆเนาะ ซึ่งก็น่าจะเป็นอุปสรรคในการอ่าจุดไฟนะคะ แล้วก็อ่าให้บอลลูนขึ้นนะคะ เจ้าก็เลยแบบว่าประกาศยกเลิกนะคะ ในการจัดงานในมื้อนี้นะคะ แต่ว่าเขาเจ้าจะมีอีกเทื่อหนึ่งในวันอ่าสองสามมื้อข้างหน้านะคะ เมื่ออ่าพายุหรือว่าฝนหมดนะคะ เขาเจ้าจะจัดงานนี้อีกเทื่อหนึ่งนะคะ แต่ในระหว่างนี้ก็คือมีกิจกรรมของอ่าเด็กน้อยให้เล่นนะคะ อยู่เรื่อยๆทุกมื้อนะคะ งานบอลลูนนะคะ เขาเจ้าจะจัดประมาณห้ามื้อนะคะ ซึ่งก็จะเป็นอ่ากิจกรรมแบบว่าประจำปีเลยนะคะ เทศกาลบอลลูนนะคะ ของอ่าทิโรล Austria นะคะก็มารอลุ้นกันว่าปีหน้าจะเป็นจั่งใดเนาะ แต่ว่าสำหรับปีนี้เราก็คงจะบ่ได้มาอีกแล้วเนาะ เพราะว่าเราก็มา สองสาม ครั้งแล้ว ซึ่งสภาวะอากาศก็แบบว่าบ่เป็นใจนะคะในปีนี้เนาะ สำหรับผู้ใดนะคะที่จะพาลูกหลานมาเที่ยวงานบอลลูนนะคะ ในปีหน้านะคะก็ให้แบบว่าเบิ่งเราสามารถ search ข้อมูลหาได้ใน Google นะคะ ข้อมูลจะขึ้นโชว์อยู่ใน Google ก็มีนะคะ แล้วก็สามารถศึกษาเบิ่งรายละเอียดได้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสิ่งที่สำคัญเลยคือเราต้องเบิ่งพยากรณ์อากาศนะคะ ถ้าเราโชคดีเราก็จะเจอบอลลูนนะคะ แต่ว่าถ้าโชคบ่ดีทุกอย่างก็จะแบบเหมือน control หยังบ่ได้เนาะ ก็ขึ้นอยู่กับสภาวะอากาศนะคะ ถ้าผู้ใดบ่อยากพลาดนะคะ งานดีๆแบบนี้นะคะก็สามารถอ่าเช็กนะคะ เพื่อความชัวร์ก่อนจะเดินทางมาจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะคะ และตอนนี้อากาศก็เย็นมากๆแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเตรียมตัวกันกลับบ้านแล้วเนาะสำหรับคลิปนี้ก็เอามาฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เอาไปเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังเป็นกำลังใจให้กันนะคะ สวัสดีค่ะ